เหนื่อยกับการทำงานยังดีกว่าเหนื่อยกับการหางานนะคะ เชื่อว่าหลายคนตอนนี้ปาดเหงื่อละ ไม่เป็นไร
ฝาก
ทำนายทายทักเผื่อจะมีทางออกให้กับคุณผู้ดูทุกท่านที่ดูครูติ๋มกับLeeShare อี พีนี้
ค่ะ
พูดถึงคนตกงาน
เอาแล้ว <chuckles> เยอะมาก <laughs> ใช่ค่ะ
<laughs> ใช่ไหมคะ มันก็สอดคล้องไปกับเศรษฐกิจ
อืม เศรษฐกิจนะคะ
ค่ะ
งดจ้างเนาะ
ใช่ค่ะ
จะทำยังไงดีอะ
ซึ่งเราตั้งรับมันได้ก่อนหน้านี้ถ้าเรารู้ดวงตัวเองถูกไหมคะว่าตอนไหนจะเป็นวิกฤตในอาชีพการงานของเรา
ค่ะ ใช่ค่ะ อา ใช่ค่ะ
ดวงการงานเราดูกัมมะ
ใช่ค่ะ ภพกัมมะของเราเนี่ยเป็นงาน แต่ว่ามี มีนอกเหนือจากนั้นนะคะ อย่าดูภพเดียว อย่าดูดาวดวงเดียว
ค่ะ
สิ่งที่แทนนะคะ ความหมายโหราศาสตร์เนี่ยมันจะบอกอีกเรื่องหนึ่ง คือพันธุก็อ่านงาน
อืม
นะคะ พันธุกัมมะเนี่ยอ่านจากดวงราศีจักร คือดวงพื้นดวงกำเนิดของเราเลย ถ้าดูกัมมะเจ้าเรือนการงานจริงๆของเราเนี่ย มันจะบอกเลยว่าเราควรจะทำงานชนิดนี้ชนิดนี้นะคะ
อืม
ตัวดาวมันบอก ดาวกัมมะของเราเดินไปอยู่ที่ใด ก็ทำงานที่เกี่ยวเนื่องกับที่นั้น อย่างสมมติว่าดาวเจ้าเรือนกัมมะหรือการงานเนี่ย
อืม
เข้าไปสถิตในภพการเงิน ก็ควรจะทำงานที่เกี่ยวกับเรื่องการเงินนะคะ
อืม
เป็นอะไรพนักงานที่เกี่ยวกับการเงินทั้งหมดนะ เป็นผู้บริหารเงินนะคะ ทำเรื่องการเงินนะคะ อย่างเงี้ย หรือดาวเจ้าเรือนการงานของเราเดินเข้าไปสู่ดาวของการศึกษา ก็ควรจะเป็นครูบาอาจารย์
อืม อืมค่ะ
ใช่ไหมคะให้ความรู้นะคะ แบบนี้ เดินเข้าไปสู่ในเรื่องความสวยงาม ก็ทำไปสีเสื้อผ้าอาภรณ์ ขายของประดับสวยสดงดงาม เขาจะบอกนัยยะของเขาแล้วนะคะ แต่ทีเนี้ยเราก็ต้องมาดูประกอบอีกนะคะว่า สมมติว่าทำไปแล้วเนี่ย โอ้โห มัน มันเหนื่อยจัง มันจะมีดาวสัมพันธ์น่ะนะคะ ที่บอกในดวง เราจะแก้ไขมันไหม แก้ไขก็ไปดูดาวพันธุ พันธุนี่คืออาชีพที่ถ้าดาวการงานของเราไปสัมพันธ์กับดาวเจ้าเรือนพันธุ พันธุหมายถึงครอบครัว
อืม
เราอาจจะทำอาชีพเดิมที่คุณพ่อคุณแม่ หรือวงศาคณาญาติเราเคยทำมาก่อน
อืม
ใช่ไหมคะ แล้วก็ดูความสม- สมดุล สมมติว่า ญาติพี่น้องหรือบรรพบุรุษเคยทำอาหารมาอย่างเงี้ย เราลองเปลี่ยนฟิลตรงนี้ไหม
อืม
เราทำอาหารไหม เราไม่ต้องไปยืนทำผัดกระทะเหนื่อยหรอก เราอาจจะทำธุรกิจทางอาหาร
อืม
การทำ อุปกรณ์ของเครื่องการทำอาหาร หรือขายของที่เกี่ยวกับการทำอาหารนะคะ
อืม
หรือเครื่องปรุงทั้งหลาย มันก็ได้หมด
อืม
นะคะ อันนี้จะเป็นมุมมองอีกมุมมองหนึ่งที่เราสามารถที่จะเปลี่ยนบริบทของงานที่เราเคยทำตามพื้นดวงเดิม เข้ามาสู่ความแปลกออกไป
อืม
แต่มันต้องสอดคล้องกับดวงเราที่ทำแล้วต้องได้เงิน
อืม
คือครูต้องดูทั้งดวง
ค่ะ
แต่ว่าจุดที่เรามองเนี่ยเรามองตรงนี้นะคะ อีกอันหนึ่งก็คือสุดท้ายเลย เขาเรียกดวงซ้อนดวงนะคะ คือดวงตรีวัยตนุเศษ อันนี้มัน มันสูงไปนิดนึงนะคะ เรา เราต้องหา คือเวลาที่ เอ่อ เราให้คำปรึกษาอย่างเงี้ย ครูจะดูหมดเลย คือดูจากดวงราศีจากพื้นกำเนิดนะคะ แล้วก็ดูจาก ตัวตัวดวงซ้อนก็คือดวงจากที่ตั้งขึ้นมาจากตนุเศษตนุเศษคือดาวประจำจิตใจที่มีปรากฏในดวงราศีจักร ไอ้ดาวตนุเศษองค์นั้นสามารถจะมาตั้งดวงชะตาซ้อนขึ้นมาได้อีกอันนึงเขาเรียกว่าดวงตรีวัยตรีวัยคือช่วงของเวลา
อืม อือฮึ
ช่วงของเวลาคือนับตั้งแต่หนูเกิดช่วงละแปดปีสี่เดือนเป็นต้นไป ก็จะมีระยะการเดินทางของชีวิตใช่ไหมคะแปด ตั้งแต่ศูนย์ขวบถึงแปดปีสี่เดือนช่วงหนึ่งไปจบเอาตอนอายุยี่สิบห้าปีอันนี้ถือว่าช่วงแรกของชีวิตหมายถึงว่า หนูจะต้องเรียนได้ละหนูจะต้องสามารถที่จะสมัครงานได้ละตั้งแต่ช่วงเกิดถึงยี่สิบห้าปีต้องทำงานได้แล้วล่ะถ้าเผื่อมันเกิดไม่ได้ มันต้องมีอะไรผิดปกติละ
อืม
นะเราก็ต้องไปไปควานหาว่าในภพของไอ้ไอ้ตรีวัยตนุเกษตรเนี่ยดาวตรงไหนมันเสียหาย
ค่ะ
หรือดาวตรงไหนมันให้คุณงานที่เราจะทำได้จากแผนที่อันเนี้ยมีอีกไหมหรือว่าเราควรจะเปลี่ยนยังไงอันนี้ต้องดูประกอบหมดเลย
อืม
นะคะถึงจะได้ความรู้จริงๆว่าแนะนำให้ท่านผู้นั้นเนี่ยไปประกอบอาชีพในทางใด นะคะ
อืม ค่ะ
อย่างอย่างสมมติว่าขออนุญาตยกตัวเองเนาะไม่ต้องเอาใครนะคะอย่างดวงของครูนะคะครูมีเจ้าเรือนการงานที่เป็นปรเกษตร แต่ได้ตำแหน่ง ทางโหราศาสตร์มากมายคือได้ตำแหน่งวรโคตมนวางอันนี้ต้องเรียนนวางนะได้ตำแหน่งที่ดีมาก แต่ว่าตำแหน่งอันนี้มันหมายถึงว่าครูต้องทำงานเพื่อคนอื่น นะคะทำงานเพื่อคนอื่นอย่าทำเพื่อตัวเอง ตอนแรกที่จบมาใหม่ๆอายุยังน้อยๆอยู่นะก็ทำงานสายการบินเนาะมันทำเพื่อตัวเองเนาะตัวเองก็เฉิดฉายไป แต่ว่า ไม่ได้ไม่ได้เรื่องอะนะคะก็งานบริการเนาะก็ก็ก็แบบนั้นนะคะก็ทำไปแต่พอมารู้ตัวเองจริงๆเนี่ย จากดาวในตรีวัย คือครูต้องเป็นครูผู้สอน
อืม
เพราะตัวตนของครูเนี่ยอยู่ที่การศึกษาซึ่งครูก็งงเพราะเราไม่เคยคิดเลยว่าเราจะมาเป็นครูเพราะเราไม่เคยเรียนวิชาครูเนาะเราไม่ได้เคยเรียนเลยไม่คิดว่าจะสอนใครได้ด้วยแต่ปรากฏว่าไอ้ไอ้ดาวในเนี้ยในตรีวัยตนุเกษตรเนี่ยมันบอกว่าครูต้องสอนคนแล้วต้องพูดซึ่งจริงๆครูไม่ค่อยชอบพูดกับใครหรอก นะคะ
ค่ะ
เออไม่ค่อยชอบพูด
นี่พูดไม่หยุดเลยค่ะ <chuckles> โอ้โฮตั้งหลายสิบปีแล้วพูดตลอดเวลา
พูดไม่หยุดเลยเราก็ เราก็บอก ทำไมเราถึงเป็นไปอย่างนี้ไปได้
ค่ะ
นะคะ
อยากเงียบคนก็โทรมาอีกแล้ว
เออใช่
เออ ครูกิตติกาช่วยด้วย <chuckles>
แต่เมื่อก่อนเนี่ยทำงานในออฟฟิศของการบินไทยเนี่ยมันก็ไม่ไม่ต้องพูดกับใครเยอะ
ค่ะ
นะจบจบงานก็จบไปเลย
ค่ะ
ใช่ไหมคะแต่นี่โอ้โหเราพูดมากเลยแล้วแล้วงานสอนคืองานพูดตลอดเวลา
<chuckles> พูดไม่หยุด <chuckles>
พูดไม่หยุดนะคะ ก็เลยเขาเลยตอบโจทย์ด้วยตัวเองว่าอ๋อ ไอ้ตรงนี้เองอ่ะคือตัวตนของเราเราได้ตำแหน่งที่ดีมากก็คือได้ตำแหน่งได้ทั้งชื่อเสียงเกียรติยศคือแบบเปี้ยงป้างขึ้นมากับการเป็นครูโดยที่เรา
ซึ่งดูจากตรีวัย
ฮะนี่ครูจะดูจากตรีวัยนี่ตัวครูนะ
อา
ครูเก็บมาจากตรีวัยเพราะครูเป็นพฤหัสแท้จริงเลยคือครูผู้สอน
ค่ะอืม อืม
แล้วก็งานที่เกี่ยวกับการพูดคือดาวพระพุธพุธกับพฤหัสสัมพันธ์กันดีมากเพราะฉะนั้นก็คืออันเนี้ยทำเงินทำทองแล้วก็ทำให้แบบเรามีลูกศิษย์ลูกหาเยอะแยะมากมายคือสามสิบปี
อืม อืม
ที่สอน คือแปลกประหลาดกับตัวเองมากเลยนะคะก็กลายมาเป็นครูได้อะโดยที่ไม่มีปริญญาที่เกี่ยวกับความเป็นครูแม้แต่สักน้อย
อืม
นะคะนี่ก็คืออยากจะเรียนให้ท่านผู้ชมได้รับทราบว่าบางทีอ่ะ สิ่งที่เราเลือกกับสิ่งที่เราเป็นมามันไม่ มันไม่ตรง แต่ดาวในดวงมันบอกเราว่า
ค่ะ อืม
คุณจะเป็นแบบนี้
อืม
นะคะ
ใน ในหลาย หลากหลายการดำเนินชีวิตของเรา
อืม ค่ะ
บางทีเราก็ไม่ได้เลือก
ค่ะ ไม่ได้เลือกอืม
แต่ว่าชีวิตจัดสรรมาแบบนี้ อย่าง
ค่ะ
ถ้ายกประสบการณ์ของแชร์เอง
อืม
แชร์ตนุรักษ์ก็เป็น
ค่ะ พฤหัส
พฤหัส ก็คือดาวครูใช่ไหมคะ
อืม ค่ะ
การงานเป็นดาวสี่
ดาวพระ ดาวพระพุธ
พระพุธ
ต้องพูดไง
ก็พูด
แต่แชร์พูดมาตั้งแต่ต้นเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ ก็คือชีวิตจัดสรรมาแบบนี้ ไม่ ไม่ต้องเลือกชีวิตสักเท่าไร
ใช่ ใช่
ถูกจัดสรรมาแบบนี้ตั้งแต่เรียนแล้วนะคะ
เออ ค่ะ
อันนี้ก็คือ
เออ
ไม่ได้มารู้ตอนตรีวัย ก็คือไม่ได้มารู้ตอนช่วงท้าย
อืม มันตรงเป๊ะไง
มันตรงเป๊ะมาก่อน
มันตรงเป๊ะมาก่อน บาง มีบางท่านเขาตรงเป๊ะมาก่อนเลย
ค่ะ
เขาเลือกเป๊ะ
ค่ะ
เขาเป็นหมอก็ดาวหมอเขาชัดเจนมาเลย
จริง
เป๊ะมาเลย
ค่ะ
นะคะ คือเขาไม่ต้องไปลองผิดลองถูกอะไรเลยแต่บางคนลองหลายรอบนะ
อือฮึ
กว่าจะเจอตัวเอง
ก็ยังดีว่ายังเจอ
ยังเจอ
พูดถึงการลองหลายรอบเนี่ย
ค่ะ
พูดถึงคนที่กำลังจะจบใหม่แล้วกัน
เออ
เดี๋ยวเราจะแยกเป็นพาร์ต
ค่ะ ค่ะ
ๆ ทั้งเรื่องของการงานจบใหม่
ค่ะ
คนตกงานนะคะ
ค่ะ
รวมถึงเรื่องตนุเศษซึ่งน่าสนใจมาก
อืม
เอาเรื่องการงานและคนตกงาน
ค่ะ
เดี๋ยวนี้
ค่ะ
Gen Z ที่หลาย ๆ คนพูดถึง
อืม
ก็คือรุ่นนี้แหละที่เพิ่งจบและกำลังเตรียมเข้าองค์กรและทำงาน
ค่ะ ใช่
ปรากฏว่าหลาย ๆองค์กรไม่ค่อยรับทำงาน
อืม ใช่ก็ใช้เครื่อง
เนื่องจาก
ก็ใช้วิทยาการแล้ว
<chuckles> ต้องใช้วิทยาการแล้วก็
วิทยาการสมัยใหม่ ค่ะ
อุปนิสัยส่วนตัว ซึ่งไม่ได้บอกว่าผิดหรือถูกนะคะ
ค่ะ
แต่เป็นอุปนิสัยของการเติบโตมาในยุคที่เขาอยู่กับเครื่องมือแล้ว
ค่ะ อืม ก็อยู่กับเครื่องมือ
อา ถูกต้อง
ทางวิทยาศาสตร์หมดเลย
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ก็เลยกลายเป็นว่ากลุ่ม
อืม
Gen Z ที่จบมาตกงานกันค่อนข้างเยอะ
อืม
แบบนี้ค่ะ
ค่ะ
ใน ในดวงชะตา
อืม
โอเค
อืม
เราผ่าน Gen X Gen Y มาใช่ไหมคะครูติ๋ม
อืม
เราก็จะรู้ว่าการงานเราจะเป็นยังไง
อืม
เราจะตกงานหรือไม่ตกงาน
อืม
แต่กลุ่มเด็ก
ใช่
Gen Z ก็มีดวงที่กำเนิดมามีงานมีการทำเหมือนกัน
อืม
แต่ว่ากลับกลายว่าช่วงนี้คนตกงานเยอะมาก
ค่ะ เราต้องหันเข้ามาหา Gen ของเขานั่นแหละ ก็คือต้องทำงานให้สอดคล้องกับ
อา โอ
โลกที่เปลี่ยนไป
้ ค่ะ
หนูจะไปทำงานตามองค์กรถ้าจะยาก
อื
ถูกต้องไหม
ม
ถูกต้องไหม
ค่ะโอ้น่าสนใจค่ะ
คือมันจะยากแล้ว มันจะยากแล้วนะคะหนูก็ต้องกลับเข้ามาหาวิทยาการสมัยใหม่หมด
อา อืม
นี่มันอยู่สำคัญที่ตอนที่หนูเลือกเรียนจบมาเลยแหละ
ค่ะ
ใช่ไหมคะ ถ้าหนูจบมาทางด้านของทางเทคโนโลยีสมัยใหม่หมด แล้วก็หนูก็ทำงานใน ในความเป็นวิทยาศาสตร์หรือสมัยใหม่หมด คือสอดคล้องไปกับวิทยาการที่เติบโตมา มันจะเป็น เอ ไอ เข้ามาช่วยปัญญาประดิษฐ์เยอะแยะไปหมด เมตาเวิร์สเดินให้เพ่นพ่านอย่างเงี้ย หนู หนู หนูก็ต้องทำตัวเองให้สอดคล้องกับเขาให้ได้
อา
ถึงจะรอด
ค่ะ
ถึงจะรอดนะคะแต่ถ้าเผื่อหนูยัง
อืม
โอ้ย ทำงานขีดเขียนอยู่มันก็ไม่ได้กิน
อา
นะคะ
ค่ะ
มันก็ไม่ได้ไง เพราะว่ายุคสมัยมันเปลี่ยนไป โหราศาสตร์มันก็ต้องตาม ตามยุคสมัย ตามเหตุการณ์ที่มันเปลี่ยนไป
อืม
เราต้องปรับไงคะ การเรียนโหราศาสตร์คือการปรับตัวไง คุณไม่ได้พูดอะไรมากมายเลย
อืม
คือคุณมีข้อมูลเดิมอยู่แล้ว ในดวงชะตาคุณบอกว่าคุณทำงานได้ดีแต่คุณจะต้องเลือก
อืม ค่ะ
เลือกที่จะทำงานให้สอดคล้องกับความก้าวหน้า หรือความเปลี่ยนแปลงไปของโลก สังคม ยุคปัจจุบัน
อา
ที่เป็นคุณ
อะ ยกตัวอย่าง
ที่เป็นคุณ
ยกตัวอย่าง อย่างเช่น แชร์เติบโตมากับ
ค่ะ
Gen Y ใช่ไหมคะ ดาวสี่
ใช่
แชร์เป็นการงานเกี่ยวกับการพูด
อืม
แชร์ก็ไปอยู่ในโทรทัศน์
อืม
อา
ใช่ๆค่ะ
ก็เป็นพิธีกร เป็นอะไรในทีวีไป อันนั้นก็คือ
ค่ะ
Mass Media ซึ่งปัจจุบันก็เหมือนจะกลายเป็น Own Media กันไปแล้ว
ใช่
ส่วนใครที่เป็น
อืม
Gen Z ถ้าคุณดาวสี่
อืม
เด่น
อืม
คุณก็จะไปทำ Content Creator ก็ได้ก็คือเปลี่ยนแพลตฟอร์มไป
ใช่ Content Creator เปลี่ยนแพลตฟอร์ม ทำในแพลตฟอร์ม ทำในอย่างงี้หมด
ค่ะ
ออกมาเป็น เป็นออกมาอย่างงี้หมด
อืม
ในโลกของอย่างงี้หมดนะทางวิทยาศาสตร์หมดเลย
ค่ะ ค่ะ
คุณก็ไปได้แต่ถ้าคุณยังจะไปมางมมางาหลาอยู่กับองค์กรต่าง
อืม
ๆมันก็ไม่ได้ไง
อือฮึ ค่ะ
นะคะ โอกาสที่มันจะพลาด หรือโอกาสที่มันจะต้องถูกเขา เอ่อ ยุบไปอะไรไป อย่างเงี้ย มันมีโอกาสเยอะ
อืม ค่ะ
นะคะ มันก็จะอย่างงี้แหละ
อย่างเช่น ดาวจันทร์เด่น
ค่ะ
ยกตัวอย่างดาวจันทร์เด่นก็อาจจะไปทำธุรกิจอาหารเครื่องดื่มได้ถ้าเปิดร้าน
อืม ใช่
อะ บางทีตอนนี้เจ๊งนะ
ไม่ได้เจ๊ง ๆห้ามเปิด
ก็ต้องปรับตัว
ห้ามปรับตัว เป็นธุรกิจทางอาหาร
ค่ะ
หรือการแนะนำทางอาหาร
อืม
หรือจะเป็นการสื่อสารในเรื่องของ อะไรอะ คุณประโยชน์ในการบำรุงร่างกาย ทำออกมาใน ในรูปของแพลตฟอร์มออกมาดี ๆแนะนำให้ทาน
อืม
มีอยู่คนหนึ่งครูชอบดูมากเลย สวยมากด้วย แล้วเขาแนะนำในเรื่องของการ การทานเนี่ย การ การทำ การทานอาหารนี่แหละ
อืม ค่ะ
โอ้โฮ คนดูเขาเยอะแยะเลยอะชื่อน้องเมตต้า
อืม
หรืออะไรสักอย่างสวย
อืม
ๆ อะ
ค่ะ
เก่งมากเลยนะคะ แล้วก็เขาแนะนำดี
ครูติ๋มเป็นเอฟซี อยู่นะคะ
เออ เอฟ ซี เอฟ ซี ตัวจริงเลย ชอบเขาสวย
<laughs>
แล้วก็เขามีความรู้ดี ๆ มาฝาก แล้วก็ง่าย
ค่ะ
ๆ
อืม
อย่างเงี้ยเรื่องอาหารคือคุณไม่ต้องไป
อืม
ไปเปิดร้าน ไปทำอะไรให้มันเหนื่อย ไปมีลูกจ้างอะไรให้มันวุ่นวายอะ
อืม
มันไม่ใช่ มันไม่ใช่แล้ว
ค่ะ
มันไม่ใช่แล้วนะคะ มันเปลี่ยนไปแล้ว
อืม อืม
นะ บริบทของชีวิตมันเปลี่ยนไปแล้ว
อืม
ก็ต้องทำให้มันเข้ามาอย่างงี้
ค่ะ
แนะนำคนแล้วคน โอ้โฮ เดี๋ยวนี้คนเขาสื่อสารกันง่ายมาก เร็วมากนะคะ ทุกอย่างมาถึงประตูหน้าบ้านนะ
อืม
เราจะ มัวจะไปทำอะไรอยู่
อยู่ที่เราไขว่คว้าแล้วกัน
ใช่ๆค่ะ
คือเด็กรุ่น Gen Z รุ่นหลังจากเรา
ค่ะ
อย่างเงี้ยค่ะเป็นคนที่มีความสามารถในหลาย
ค่ะ มากเลยมากเลย
ๆด้านมากกว่า Gen Y และ Gen X
โอ้โฮ เขาเก่งมาก
เขาเก่งหลายด้าน เพียงแต่ว่าตอนนี้ถ้าอาจจะถูก
เขาเก่งมากค่ะ
ถูก <tsk> เขาเรียกว่าอะไร
อืม
ถูกคาดเดาว่าเป็นคนขี้เกียจและไม่ทำงานถึงหาการหางานไม่ได้อันนั้นก็ไปตีตราเขาเกินไปจริง
อืมไม่จริง ค่ะ ค่ะ
ๆ เขามีความสามารถของเขา
เขามีความสามารถ
เพียงแต่ว่าต้องหาโอกาสสำหรับชีวิตตัวเองสักนิดหนึ่ง
ใช่ แล้วก็หยิบความสามารถในตัวออกมา
อา ใช่ค่ะ
มาเปิดเผย เพราะเดี๋ยวนี้มัน
ค่ะ
มันง่ายมาก
อืม
นะคะ การที่เราไม่ต้องไป ไปขึ้นกับองค์กรน่ะ
อืม
ไม่รู้นะ ในความรู้สึกของครู ครูว่าง่าย
อืม
คือเราเป็นตัวของเรา ตัวเองหมด แล้วเราพรีเซนต์ตัวเราเองได้เต็ม
อืม ค่ะ
นะคะ อย่างงี้ดีกว่านะคะ
ค่ะ
ถ้าเราไปขึ้นองค์กรเราต้องมีระดับชั้นเนาะ
อืม
มันก็หลาย หลายขั้นตอนอยู่
ค่ะ
ใช่ไหมคะ
อะ ถ้ายกตัวอย่างที่ครูติ๋มได้แนะนำไปตอนต้นคลิป
<chuckles> ค่ะ
เช่น อ่า เราจะดูกัมมะกับพันธุผสานกันว่า
ค่ะ ค่ะ
เฮ้ย เราทำธุรกิจทางบ้านได้ไหม ยกตัวอย่างสมมุติทางบ้าน
อืม อืม ค่ะ
เปิดธุรกิจขายยาจีน อาอันนั้นก็เป็นแบบเก่าโบราณแล้วใช่ไหมคะ
เออ ก็โบราณค่ะ
สมมุติเรา Gen Z เป็นทายาทในการสืบทอด
โอ้โฮไปหาตลาดเลย
ไปหาตลาด ก็คือทำช่องทางออนไลน์หรือมา
ไปหาตลาดเลย ออนไลน์นะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวนี้เยอะแยะไปหมดนะ ความรู้ต่าง ๆ ในเรื่องเกี่ยวกับยาบำรุงสุขภาพร่างกาย ยารักษา มันเยอะไปหมด
อา
เราก็ต้องเปลี่ยนแล้วว่าเราจะไปทำอย่างเดิมอยู่มันก็ยาก หรือว่าจะอยากจะ
ค่ะ
keep on สมุนไพรของบรรพบุรุษไว้ ก็ต้องหาแหล่งสมุนไพร เดี๋ยวนี้มันเยอะแยะไปหมด
อืม
นะคะ จากที่ทุก ๆ ที่เลยที่จะนำเสนอ แล้วก็
ค่ะ
นำของดีมาสู่ผู้บริโภค
ใช่
นะคะ เป็นโอกาสที่ดีเลย
ค่ะ แล้วก็ต้องดู
อืม
ดาวที่สัมพันธ์กันในดวงของตัวเองเช่น
ใช่ๆ
อะ ธุรกิจร้านยายกตัวอย่าง
ค่ะ
เราอาจจะไม่ได้ถนัดกับการชั่งตวงวัดยาจีนเหมือนรูปแบบเดิม
อืม อืม
แต่จริงๆคลาสสิกนะ
ใช่
คนที่ยังใช้ยาจีนในรูปแบบชั่งตวงวัดก็ยังมีอยู่เยอะ
อา จะโอ้โฮใช่
ต้มยาจีนกิน บ้านแชร์เป็นนะคะ
ใช่
ยังต้มยาจีนกินกันอยู่
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเหล่านี้ถ้าหากว่าดาวเราไม่ได้สัมพันธ์กับการเป็นแพทย์
ค่ะ อืม
หรือไม่ได้เป็นเภสัชกร
ค่ะอืม
หรือว่าชั่งตวงวัดไม่เหมาะกับอาชีพ แต่เรามีดาวสัมพันธ์กับพันธุ ต้องสืบธุรกิจทางบ้าน
ใช่ อืมค่ะ
เราก็ต้องไปดูอีกตัวหนึ่งก็คือกระดุมพระหรือ
หรือ
ที่ครูติ๋มแนะนำอย่างเช่น
อืม
อ่ะ เราเด่นเรื่องการเงิน
ใช่
เราก็อาจจะแปลไปทำ
อืม
เรื่องของบัญชีของ
ของร้าน
ธุรกิจบ้าน
ของธุรกิจ ของบ้าน อย่างงี้นะคะ
อา
แล้วก็ปล่อยให้คน
ค่ะ
เอ่อ ที่เขามีความชำนาญทำแทน
ค่ะ
นะคะ ก็คือการสืบทอดต่อธุรกิจตามดวงของเรา
อืม อืม
นะคะ แบบนี้แหละนะ คือการแนะนำ
ค่ะ
แล้วก็อย่างเงี้ยครูว่าไม่อับจนหรอก มันมีทางออกเยอะแยะไปหมดนะคะ
อืม ค่ะ ใช่
บางคนบอกว่า อ่า อะไรนะ อยากรวยเพราะอสังหาริมทรัพย์ แต่ตอนนี้ทำอะไรไม่ได้เนาะ อสังหาก็ต้องนิ่ง
อา
ใช่ไหมคะ
อา
แต่เรา ถ้าดาวเราเด่นในด้านอสังหา อยากทำบ้านเช่า อยาก อยากขายที่ดิน อะไรอย่างเงี้ย
อืม
เดี๋ยวนี้มันไม่ต้องไปเหนื่อยแล้ว ไม่ต้องไปคุมคนงานเป็นร้อยเป็นพันให้มัน ให้มันปวดหัว
อืม
ใช่ไหมคะ เราก็สามารถที่จะเป็น เป็นตัวกลางที่จะมีอะไรอะ เขาเรียก outsource มาหาเราเยอะแยะไปหมด เราจัดการตรงนั้นให้ดี
อืม
ถ้าดาวเราดีใช่ไหมคะ
ค่ะ อืม
ก็จะมีคนไปทำแทนเราเยอะแยะ แล้วก็เราก็ดูจังหวะ ดูเวลาว่าตอนนี้ยังไม่ควรทำ หรือทำบ้านขนาดไหน ตอนนี้สร้างตึกสูงไม่เหมาะแล้วนะ Earthquake
อา <laughs>
<laughs> ก็สร้างให้มันเตี้ยหน่อยดีไหม
ค่ะ
อะไรประมาณนี้ ก็ต้องเปลี่ยนไปตามเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นน่ะน้องแชร์ขาไม่ใช่แบบ
ค่ะ
โอ๊ย ฉันจะสร้างตึกสูง ๆ อย่างเงี้ย มันก็ไม่ไหวแล้วไหม มันมีเหตุการณ์อะไรเข้ามาเอาต้องหนีน้ำท่วม
อืม
มันต้องให้มันมั่นคงนะ ก็ทำนายทายทักกันว่า
อา
เดี๋ยวน้ำจะท่วม อะไรอย่างงี้ ใช่ไหมคะ
<chuckles>
เราก็ต้องให้มันตอบสนองตอบโจทย์
อืม
ของผู้คนผู้บริโภคอะ
อืม
น้องแชร์มันต้องหลาย ๆ ด้าน
ในยุคสมัยใด ๆ ที่เราไปอยู่ด้วย
ใช่ ใช่ค่ะนะคะอันนี้เป็นหนทางไม่ตกหรอก
อืมค่ะ
ไม่ตกงานหรอก แต่ว่าต้องรู้จักวิธีเท่านั้นเองค่ะ
อา แน่ไง
เท่านั้นเอง
ค่ะจะบอกตัวเลขตกงานมหาศาล
อืม
ถ้ารู้จักวิธี รู้ดาว
อืม
รู้ดวงตัวเอง
ค่ะ
แล้วก็ไปตามดวงของเราที่แบบ
ค่ะ
<tsk> เราเกิดมาเป็นยังไง แล้วเราไปตามเส้นทางนั้น
ค่ะ
ถ้า ถ้ารู้แล้วไปถูก
ค่ะ มันก็ไปได้
มันก็ไปได้ อันนี้ยังยืนยันอยู่
มันไปได้ค่ะ ใช่ ครูยืนยันเลยแหละนะ เพราะว่าหลาย
อืม
ๆ ท่านที่ ที่มาหาครูแล้วก็เขาก็เปลี่ยนแนว แล้วก็เปลี่ยน เปลี่ยนบริบทเดิมของเขา
อืม อืม
มาสู่ความเป็นไปในยุคปัจจุบันแล้วก็เสริมจากตัวของเขาเอง
ค่ะ ค่ะ
ความพิเศษในตัวเขา ทุกคนมีความพิเศษในตัว
อืม
ต้องมองหาให้เจอนะ ถ้าไม่ ถ้ายังไม่เจอก็มาหาครูเถอะนะคะ ครูจะจะบอกให้นะคะว่า
<chuckles> ค่ะ
คุณน่ะมีความพิเศษตรงไหน
ค่ะ
คุณสามารถดึงอันนั้นออกมาได้
อืม
นะคะ แล้วก็จะเป็นประโยชน์มากมาย อย่าไปท้อถอย
อืม
นะคะว่า พอตกงานแล้วแบบ อะไรอะ <tsk> เศร้าไปเลย หรือไม่มี
อืม
ไม่มีกำลังใจไปเลย
อืม
ไม่เอา
อืม
นะคะ เรายังมีโอกาสเดินไปอีกเยอะแยะเลย
ค่ะเพราะตอนนี้หลาย
นะคะ
ๆ องค์กร lay off คนงานค่อนข้างเยอะด้วยสภาพเศรษฐกิจอะนะ
อืม ใช่
หวังว่าเราจะพ้นวิกฤตกันไปนะคะ
ค่ะ
หลังจากดวงเมืองเปลี่ยนอะนะคะ
ค่ะ อืม
สิ่งที่เกิดขึ้น ในคำถามของแชร์ต่อไปก็คือคำว่าตนุเศษ
อืม อ๋อ ตนุเศษดาวความคิดและจิตใจ
ที่เมื่อสักครู่ครูติ๋ม ใช่ ก็คือจะเป็นกากบาท
ใช่ กากบาทเล็กๆใช่
เล็ก ๆ อยู่ในดวงเราซึ่งตนุเศษกับลัคนา
อืม
มันคนละดวงอยู่แล้ว มันคนละดาว
ใช่ มันคนละดาวใช่
ใช่ มันไม่มีทางซ้ำกันได้
บางทีซ้ำ
อ๋อ ซ้ำได้เหรอคะ?
บางทีซ้ำเขาบอกบางคนที่มีดาวตนุเศษ
อ้อ ค่ะ
เครื่องหมายกากบาทเล็ก ๆ เนี่ย
อยู่ในลัคนา
เป็นดาว อ่า เป็นดาวดวงเดียวกับตัว ตัวดาวตนุลักษ์
โอ
คือดาวประจำตัว
้ ค่ะ
ถ้าเป็นองค์เดียวกันแบบเนี้ยนะคะ เขาบอกว่าคนคนนั้นน่ะพูดจริง ทำจริง คิดจริง มีความคิดเป็นอันเดียว
ว้าว
สตรองมาก
อื
ต้องระวังเขานิดหนึ่งนะเขาไม่เปลี่ยนนะขอบอกนะเขายิ้มค่ะ
ม <chuckles> อา
ๆ ๆ ไปแต่เขาไม่ทำค่ะ
ค่ะ
นะคะ เพราะเขาถือว่าตัวเขาเอง เชื่อมั่นตัวเขาเองสูงมาก
ว้าว
ตนุเศษคือดาวความคิดและจิตใจ
อืม
ถ้าเวลาไปคลิกในเว็บนะคะ ตั้งดวงของตัวเองออกมาเนี่ย ก็จะเห็นกากบาทเล็ก ๆที่ดาวดวงนั้น
อืม อืม
นะคะ ดาวดวงนั้นล่ะคือดาวความคิดและจิตใจ จะบอกความเป็นตัวตน
อืม
ความคิดลึกๆที่แอบซ่อนอยู่
อ
นะคะว่าเป็นยังไง
ื ม
นะคะ ดูจากดาวตนุเศษ
ค่ะ
ดาวตนุเศษสามารถเอามาตั้งดวงอย่างที่ครูได้เรียนให้ทราบแต่ต้นชั่วโมงแล้วว่า เป็นดวงตรีวัยและตนุเศษ บอกช่วงการดำเนินชีวิต
อืม
นะคะตั้งแต่ช่วง
ค่ะ
ยี่สิบห้า ปี ห้าสิบ ปี จนกระทั่งถึงวัยปลาย เจ็ดสิบห้า ปี
อืม
ชีวิตของคุณจะดำเนินไปเช่นไร จะอยู่ตรงไหน
อืม
จะก้าวเดินไปอย่างไรจนถึงถึงวันสุดท้าย
อืม
นะคะคือ เจ็ดสิบห้า ปีเนี่ยก็ถือว่าเป็นเกณฑ์ของอายุของบุคคลนะคะ
อืม
แบบเนี้ยก็คือโหราศาสตร์จะบอกระยะทางไป
ค่ะ
นะคะ
จากประสบการณ์ครูติ๋มมีคนที่ทั้งตนุกับ
อืม
เอ่อ ตัว
ตัวตนุรักษ์ ตนุรักษ์กับตนุเศษตัวเดียวกันใช่ไหมเยอะนะคะค่อนข้างดื้ออยู่
ตัวเดียวกัน เยอะเลย <laughs> อ๋อคนละตัวค่ะ <laughs>
<laughs> ถ้าคนละตัวเขาจะ เขาจะมีความผ่อนหนักผ่อนเบา
ค่ะ
มี compromise ในตัวเองคือประสานได้กับทุกๆคน
อา
แต่ถ้าเผื่อว่าตนุลักษ์กับตนุเศษนะคะ
ค่ะ
เป็นดาวองค์เดียวกันเนี่ย โอ้โห เขา เขามั่นคงเขามากอะนะคะ
ว้าว
มั่นคงมาก
แล้วถ้าตนุลัคน์เป็นดาวดี
อ่า
เช่น ดาวพระพฤหัส
เออดีแสนดี
ส่วนตนุเศษเป็นดาวพระเสาร์ ยกตัวอย่าง
เป็นดาวพระเสาร์คิดเยอะ ก็เอา
เออ
นะ เป็นคนดีจริง แต่โอ้โหละเอียดยิบ
อืม
กว่าจะยอม say yes กับใครเนี่ยคิดหลายตลบอยู่
อืม เพราะดูค่อนข้าง contrast กัน แต่สามารถอ่านกลมกลืนกันได้
ใช่ ใช่ค่ะ
อืม
ก็ดาว ดาวพฤหัสกับเสาร์เนี่ยเขาเรียกว่าดาวคู่ของการพัฒนานะ
อ
นี่คนืเราจะพัฒนาได้มันก็ต้องมาจากความคิดเนาะ
ม
มุมมอง
อืม
ใช่ไหม ถ้าคนที่มีพฤหัสเสาร์อย่างเงี้ย อย่างตนุลักษ์เป็นพฤหัสอย่างน้องแชร์ และดาวตนุเศษกับเป็นดาวพระเสาร์เนี่ย เขาจะคิดเยอะมากกว่าจะ
อืม
ปลงใจรับใครสักคนหนึ่ง หรือให้คุณงามความดีคนที่
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เขาจะต้องมองละเอียดยิบเลย
อืม
นะคะ ดึงขึ้นมาจนได้แหละ
ค่ะ
นะคะ คือเขาจะช้ากว่าคนอื่น แต่ด้านความคิด
อืม
ก็คือว่าแต่ละเอียดละออรอบคอบไง ความช้านี่ไม่ได้ช้าเพราะอะไร
ค่ะ
ช้าเพราะมองหาจุดดีขึ้นมาเสริมจนกระทั่งครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วใครก็จะมาว่าเขาไม่ได้
อืม อา
ว่าเขาตัดสินใจแล้วนะ
ค่ะ
การเปลี่ยนแปลงอันนี้เป็นอย่างนี้ เขาจะรอบคอบ
อืม อืม
เสาคือความรอบคอบ เสาคือความละเอียด
อืม
ค่ะ
คือดาวทุกดวงอ่านร้ายไม่ได้
อืม
มันก็ต้องอ่านร้ายและอ่านดีได้
อ่านร้ายและอ่านดีนะคะ
ค่ะ เหมือนที่ครูติ๋มเคยบอกในแต่ละ
อืม
อี พี ที่ผ่านมานะคะ
ค่ะ
นี่เป็นเรื่องของการให้กำลังใจแล้วกันสำหรับ
อืม
อี พี นี้ เพราะเชื่อว่าหลายคนดู
ค่ะ
อี พี เนี้ย
อืม
เอาสักประมาณแชร์ว่ามีครึ่งนึงอ่ะที่อาจจะหางานอยู่
ใช่ค่ะ
นะคะ อาจจะมีความกังวลใจ ฉันจะทำอะไรดีแม้กระทั่งวัยเกษียณด้วยซ้ำไป
ค่ะ อืม
ครูติ๋มมองยังไงบ้างคะในช่วงวัย
ค่ะ อืม
อย่างครูติ๋มมองว่าเรื่องตีวัย
ตรีวัยใช่
อะ
บางคนมาเก่ง จ ทำงานตอน ตอนเลยอายุเกษียณ อย่าง อย่างครูเป็นต้น เงี้ย
ค่ะ
ครูควรจะสบายแล้วนะ เพราะว่าเลย หกสิบ มาเยอะแล้วนะ แต่ครูเป็นคนที่ยังรักการทำงาน
<laughs>
และดาวการงานของครูสัมพันธ์ดี
อืม
กับตอนที่มีอายุเยอะ
ค่ะ
นะคะ คือว่ายิ่งทำงานตอนอายุเยอะกลับ กลับเป็นผลดีกับตัวเรา
ดีอืม
นะคะแต่บางท่านไม่ใช่เนาะ
ค่ะ
บางท่านเนี่ยอายุเยอะแล้วก็จะเป็นความสนุกสนาน การพักผ่อน การอยู่กับลูกหลาน อะไรอย่างงี้ อยู่กับครอบครัว
อืม ค่ะ
ดาวมันจะไปตรงนั้น คือเขาก็จะไม่มา
อืม
มาทำงานเหมือนครู ใช่ไหมคะ แบบนี้แหละนะ เพื่อนครูหลายคนเลยนะ ท่านเกษียณแล้ว ท่านก็ไปร้องเพลงทุกวัน ก็มีความสุขสนุกสนานอยู่กับลูกหลานกับเพื่อนฝูง ใช่ไหมคะ
ดูโอกับแม่ใช่ไหมคะ
ใช่
ครูติ๋มเนี่ยนะ เจอเวทีไม่ได้ทุกคน
เจอไม่ได้ค่ะ
<laughs> โอ้โห คว้าไมค์แล้วไม่ว่างง่ายๆนะจ๊ะ อืมแต่เสียงดี
<laughs>
ไว้ อี พี ไหนให้ครูติ๋มร้องเพลงให้ฟัง
ค่ะ
ถ้าไม่ติดลิขสิทธิ์
<laughs> จะโดนลิขสิทธิ์น่ะสิ <chuckles> นะคะ
นี่ <laughs> เสียงดีเสียงดี หลายๆคนชมครูติ๋มเสียงเพราะนะคะชอบฟังเพราะเสียงครูติ๋มด้วย
โอ้ขอบพระคุณมากค่ะขอบพระคุณมากค่ะ
ก็คือเกษียณ เพราะว่าเราเป็นสังคมสูงวัยแล้ว โดยสมบูรณ์นะคุณผู้ชม
ใช่ อืม
ต้องบอกข้อมูลตรงนี้ว่าในอาเซียน เอ่อ ในเอเชียเลยด้วยซ้ำก็จะมี
ค่ะ
เอ่อ คนที่สูงอายุเกิน หกสิบปี
ค่ะ
เกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพลเมืองประเทศเนี่ยค่ะจะถือว่าเป็นสังคมสูงอายุแบบสมบูรณ์
ใช่ ผู้สูงอายุ แบบสมบูรณ์ค่ะ
จะมีเกาหลีใต้
ค่ะ
มีญี่ปุ่น
ค่ะก็มี
มีสิงคโปร์และมีประเทศไทย
แล้วก็มีประเทศไทย
สี่ประเทศแต่อย่าลืมว่า
สี่ประเทศค่ะ
สาม ประเทศอ่ะ ก็คือเขาเป็นประเทศที่เจริญแล้วนะคะรายได้ต่อหัวเขาสูง
ค่ะ ใช่
แต่ของเราเป็นประเทศกำลังพัฒนา
ค่ะ
เพราะฉะนั้นประเทศที่มีสังคมผู้สูงอายุ
ค่ะ อืม
เกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
เขาจะเริ่มคิดกันละในการบริหารประเทศว่าจะยังไงกันต่อ
จะยังไงใช่
แต่
ค่ะ
อี พี นี้เรากำลังจะบอกว่าต่อให้คุณเกษียณ
อืม ค่ะ คุณก็มีสามารถ
คุณ คุณก็
จะมี
ทำได้
ทำงานได้นะคะ
อืม
ทำในสิ่ง โอ๊ย หลายท่านเลยนะคะ หลังเกษียณอายุราชการเนี่ย สามารถที่จะประกอบอาชีพอย่างที่ตัวเองรัก
อืม
นะคะ ได้อย่างดีมาก ๆ เลยเพราะเขาไม่มีห่วงอะไรแล้ว
อืม ค่ะ
คือไม่ต้องไป ไปบากบั่นเอาตำแหน่งยศถาบรรดาศักดิ์อะไรอีกแล้ว คือเขาเต็มมาแล้วไง
อืม ค่ะ
เขาเกษียณมาแล้ว เขาเต็มพร้อมมาแล้ว
ค่ะ
เขาก็ทำสิ่งที่เขาชอบ
อืม
อย่าง อย่าง ส เอ่อ บางท่านเนี่ย ตลอดชีวิตเนี่ย บางคนเนี่ยนะคะ เอ่อ ทำราชการ รับราชการมาตลอดหนักนะคะ เป็นนายทหารแบบว่าต้องเคร่ง เคร่งเครียดมาตลอด แต่ความจริงแล้วลึก ๆ ของท่านในตัวท่านเนี่ย ท่านชอบวาดรูปมากเลย
อืม
พอหลังเกษียณอายุท่านวาดรูปได้สวยงามนะคะ เป็นผลผลิตออกมาแล้วก็เป็นเงินเป็นทองได้ด้วยนะ
อืม
ก็คือสิ่งที่อยู่ในใจและสิ่งที่ท่านเคยฝึกฝนมาตลอด
ค่ะ
อันเนี้ยมันมาฉายออกตอนที่เกษียณอายุ หรือบางคนทำอาหารเก่งมาก ก็มาทำอาหาร ทำอาหารแบบไม่ต้องง้อคนด้วยนะเพราะฉันมีบำนาญแล้วนะ
อืม อืม
เพราะฉะนั้นใครอยากทานก็ต้องมาออร์เดอร์ฉันนะ ให้ฉันทำ
ค่ะ
แล้วก็เป็นรายได้ เป็นอะไรที่แบบ โอ้โฮ แจ๋วมาก
อืม
นะคะ ถือเป็นความสุขอย่างหนึ่งของผู้สูงอายุนะคะแล้วก็ได้ทำสิ่งที่ตัวเองรัก
ค่ะ ค่ะ
หรือตัวเองชอบนะคะทำได้เสมอ
อืม อืม
ดาวมันจะบอก ในช่วงตรีวัยจะบอกเลยว่าเราจะควรทำอะไร
อืม
นะคะ บอกตรง ตรงที่ไปเป็นช่วงวัยปัจฉิมวัย คือวัยสุดท้าย ว่าเราบางคนก็ทำประโยชน์ทางพุทธศาสนาอย่างดีงามมาก หลังเกษียณอายุของท่านนะคะเป็นการจรรโลงไปในหลาย
อืม ค่ะ
ๆ ช่องทางหลาย ๆ รูปแบบ
ค่ะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นขอสรุปแบบนี้ว่าในเรื่องของกัมมะหรือว่าการงาน
อืม อืม
ของแต่ละทุกท่านคุณผู้ดูทุกท่านเลย
ค่ะ
บางทีการงานของเรามันไม่ได้ประสบความสำเร็จจากการที่เรียกว่ามูลค่า มันคือคุณค่า
อืม ใช่ค่ะ
ที่เราให้กับตัวเองและคนอื่นมองเราว่าเรามีประโยชน์กับทุกคนยังไงบ้าง
ค่ะ ค่ะ
นี่คือสิ่งที่อยากให้ทุกคนได้ตระหนักแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ